Ah, look at that. So. Hmm. And a big fire here.
อืม
Yeah.
นี่ไง sit here ก็ได้นะ
Uh, oh.
อืม
Ah, man, do fire. Huh?
อือฮึ
Mm. Lulu here. Uh.
นี่เลย กระรอกอุตส่าห์เอามาให้
Mm.
<laughs> เอามาดังไฟสักหน่อยนะ <laughs>
Yeah.
จ้าบไปเลยลูกเสโอ้ยโย้ย <laughs> จ้าบวะไอ้ something เอ่อฟูฟูเทลกิฟเนี่ย มีประโยชน์นะ <laughs> สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของพวกเรานะ
Yeah, hello and welcome to our channel.
วันนี้เราทำอะไรกัน What we do today?
Today we do barbecue again.
อืมวันนี้เราจะทำปิ้งย่าง ปิ้งย่างสำเร็จรูปจากเอ่อที่เขาทำเสร็จมาแล้วนะอืมก็ซื้อมาแล้วก็จะมาปิ้งย่างกินที่บ้านนะ <laughs> ประมาณนี้ เดี๋ยวรอไฟติดก่อน
Hmm. I'll take time now, huh?
อืม งั้นเราปลูกผักสลัด ใส่ไอ้เนี่ย กระถางห้อยเลยดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลารอไฟติดอะนะ อืม จัดไป อย่าให้เสีย โอ้ยไม่มีดอกไม้ใส่ตรงนี้เลยมิสเตอร์
Mhm.
เนี่ยฟสวยอ่ะวีต้องไปหาดอกไม้มา hang
But you have Tagetes seeds.
เน่ don't mean now
Also.
for have now for สวย
<clears throat>
มีดาวเรือง yes but กันนี้ something now เด้อ
Get some action here. Ah.
อืม ใกล้แล้วยังมัสเบิลศูนย์
Soon.
จากนั้นเราก็จะมาปลูกสลัดนะด้วยกันนี่สลัดเอาอีกแล้วปลูกเหมือนเดิมแหละเหมือนทุกๆปีแหละปลูกจะนับด้วยไหมนี่เขาเรียกอันนี้อะไรนะเออเขาเรียกอะไรวะเออมัตตาดมัตตาดเมล็ดมัตตาดมันเป็นผักกาดแหละจะปลูกตรงไหนดีบางทีมันอร่อยนะใส่หมูกระทะได้ด้วยนะมิสเตอร์เอาไงดีปลูกดีไหมปลูกหม้อ easy to grow up มากเลยนะเนี่ย
<laughs> I don't know. It fits to Mukata. I don't know.
พิกซี่มันก็เหมือนในไวท์โคนเออไอเนี่ยอะไรนะปักชอยมันก็เหมือนกันแหละ
Uh-huh.
taste same same
Uh, okay, I need to try.
เดี๋ยวเราจะปลูกอันนี้ด้วยดีกว่าผักชีในกระถางแล้วก็เอ้ยไม่ใช่ในกระถางห้อยก็อันนี้ด้วยดีกว่าผักชีลาวไม่มีไม่มีต้นหอมว่ะเอ๊ะไม่มีต้นหอมนะไม่มีก็ไม่ต้องปลูก อันนี้จริงๆเอาไว้ปลูกดอกไม้นะ ก็จะปลูกสลัด ปลูกผักขมด้วย แล้วก็ปลูกผักชีลาว ปลูกแบบแขวนนะนะ ตอนนี้รอไฟติด ไฟยังไม่ติดเราก็ปลูกผักก่อน <laughs> ใช่ไหมใช่ไหม
Mm.
That only soon เองอ่ะ มัน not now ไง แล้วก็โปรยเม็ดผักลงไป ว้าว ผักชี เอาไว้กินกับเอ่อขนมจีนซาวน้ำปลาร้าขนมจีน แล้วก็แกงอ่อม หรือว่าจิ้มน้ำพริกนะ ปลูกผักกินเองเงี้ยแหละทุกปีอ่ะ แบบมันมีความสุขมาก ได้ปลูกผักกินเอง เราก็คนๆหน่อย อันนี้เราจะปลูกแบบสองต้นสามต้นพอเพราะว่าเดี๋ยวมัน หรือว่าต้นเดียวก็พอ เพราะว่าเม็ดมันมันใหญ่มากนะ มันเม็ดเล็กแต่ว่าเวลามันต้นโตแล้วมันใหญ่มากอะเอาไปสักห้าต้นไปใส่ห่างๆหน่อยอืมผักสลัดอืมปลูกผักชีอีกรอบ ลุยเยอะเกิน เดี๋ยวมันขึ้นแล้วก็ถอนออกก็ได้ เยอะเกินนะเนี่ย ถ้ามันเยอะเกินเดี๋ยวมันแบบว่า มันจะเบียดกันแล้วมันก็จะไม่ค่อยโต ผักขมฝรั่ง เอาไว้ใส่หมูกระทะแล้วก็ผัดกะเพราปลากระป๋อง
Mm.
<laughs> เพราะว่ารสชาติมันเหมือนผักบุ้งบ้านเราอะนะเออใช่ไหม
Mm.
อร่อยเด้อต้นปีนัดก็คือผักบุ้งแหละ แต่ว่าเขาเรียกผักขมไง เสร็จแล้วก็รดน้ำแล้วก็เอาไปแขวนสินะ อืม Can have now.
Can I have now?
อ่ะ stand สิ
Okay.
Stand something เลย
Mm.
กว่ามันจะสตาร์ทเด้อ
More, more on cannot get, I think.
เออ ไม่ได้นะ อ่ะว่าจะเกิด
Mm.
Maybe more
Mm.
because มันเอียงมากเลยอะนะ look after big big
Oh, lose one stone, yeah.
อืมวาง จากนั้นเราก็จะรดน้ำอันนี้ก่อนนะแหวบล้างมือหน่อย
Look, sun, sun come rain.
น้ำก็เย็น เย็น
Sun.
อืมอืม
And yen. Buh. Start with a little bit oil.
Little bit oil ทำไมเยอะจัง <laughs> นี่เหรอ little bit you
Oh, a little bit oil. Then have some meat here.
อะไรเหรอ สเต็กเหรอ
No, so was here is uh, meat on the stick.
อื้อหืออร่อยหรือเปล่าไม่ได้เอาอร่อยชัวร์มาด้วยท้าทา
Um, let's see. So.
โอ้โห ได้ยินแชร์เลยเด็กๆโอ้โหแชร์สตรอง
Mm. No.
อืมนะ
Huh? Ugh.
มี potato ด้วยเหรอ
Meat potato.
อือหือ
Ah, look at this. Mmm.
อือหือ
I like. Uh,
โอ
mm.
โอเคอืม What is that here?
Genau. Äh, Bratkartoffeln
อ่าฮะ
mit äh, Fleischspieß.
Five piece. <laughs> โอเค
Mm.
Maybe นะ อันนี้มันสกปรกเกิน
So now the one stay up. And that is wet now.
อืม ใช่เหรอ
Yeah.